อันนี้คือหัวภูคำบุนะคะ แม่ที่ ที่สมัยสมัยนั้นน่ะทหารทหารพรานจะตั้งแคมป์อยู่นี่นะลุงเตรียมเนาะ
เลยนี่นิดนึง
จะเป็นแคมป์ทหารพรานอยู่แถวนี้แหละอืมกันเลยนิดนึงเถอะ อืมเขาภูคำบุหนูก็ไม่เคยเข้ามานะ มีแต่วิ่งอยู่บนถนนไงคราวนี้ได้มาลงพื้นที่แล้วว่า ภูคำบุเป็นยังไงเขามีมันอีอ้อนมันอีเคิมกินด้วยเด้อ หนูก็เห็นมีแต่เห็นแล้วไม่เคยมาขุด ได้มาขุดแล้ววันนี้ ได้มาขุดว่าฉัน ได้มาร่วมงานกับเพิ่น ยังบ่ทันได้ขุด อะไร
ถามบ้านคนบุญนะบ้านคนบุญนะไม่รู้เรื่องนะ
มันบุญเขาไม่เคยกินไง
บ่ฮู้จักเขาบอก
ป้า มันทางเบิด
ทำไม่ฮู้จักคนมัน ที่เลิกผา
เมา
ป้า
เมาดามเสียม
ล้มแล้วมันไม่ได้อันค้ำไปแล้วมันไปไม่ได้อะดูผาคอยยืมเลยลูกโอ้ย
เออ เอ้ยป้า
ก็ยันล้ม
น้ำบ่
เอา อยากได้พออยากได้ผาจะไปพันไม้พอได้ค้ำไป
อ้าสวยจัง อันนี้กาแฟหรือว่าอะไร
ทีแรกมันดันเสมไปค้ำดันเสมไปคอยยันล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อน ขอถ่ายก่อน อันเล็กไม่เอา นี่เสร็จแล้วสวยจัง ยกโชว์หน่อยต่อ นี่ขุดใหม่ๆ หอมหวานเบียร์ทำไมทำขาดหมดแล้วลูก
จะหาซับนี่ละ
บอ
อันแรก
เออ
รถไป
ดูของลุงไว้นี่
เรียนรู้รถแต่ก่อนยังมา
สวยสวย
รถไม่ติด
คนเยอะเลยนะ หาหน่อไม้ได้ไหมนี่
มาทัน ขอบคุณหลายๆประการ
เอาขอโทษค่ะ
โอ้ได้ไหมเบิร์
นี่ก่อน
กระสอบแล้วมัน
เสียกระสอบแล้วเดี๋ยวหนูทำคลิปก่อนเดี๋ยวหนูช่วยนะ
ล้มมานะแม่เอามาเสียบใจตัวไหนช่วยตัวอยู่บ่ ฮะ เอาแล้ว
เสียมยายอยู่กับลุงเวิร์น
เฮ้ยเฮามันไม่ได้เอาเสียม ผู้บ่าเพิ่นเอาเสียมไปช่วงหันอยู่ได้น่ะ
ปูหนูเยอะแยะเลย เอาไปปลูกด้วยบ่ ไม่ปลูกหรอกนะลูกไหวเนาะเราอยากเราค่อยมาขุดกินเนาะ มันหนามอ่ะ อุ้ย หนามกลัวหนาม อ่าลมแล้วบาทนี่
มื้อนี้น่ะของเธอน่ะล้มน่ะของเธอ
เรียกบอกเจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่าลูกหลานมาขอเพื่อขอมันเด้ออย่าถือสาได้ปากกองห้องดัง โอ้ยหน่อไม้ก็มีนะเอาหน่อไม้ไปแกงไหมล่ะ <laughs>